สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิ 3 องศา มื้อนี้จิแกงเขียวหวานนะคะ จะเฮ็ดเป็นอันน้ำยาขนมจีน สาวภูเขียวไกลบ้านกะที่อันมาตัด จะมาตัดอันสะระแหน่เนาะ สะระแหน่จ้ะ ช่วงนี้หน้าหนาว ต้นไม้ตายหมด อุณหภูมิ 3 องศานะคะมื้อนี้ มื้อนี้มีแดดอยู่ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกจ้ะ อันนี้ไม้ฝิ่ง ไม้ฝิ่งช่วงหน้าหนาวจ้า มาเก็บผักกันดีกว่า เก็บสะระแหน่จ้ะ บ่ค่อยได้หดน้ำมัน มันกินแต่น้ำค้างยามเช้าเอาจ้ะ เดี๋ยวก็จะมา เดี๋ยวตัดสะระแหน่จักคราวก่อนเด้อ อุ้ย อันนี้ใบไม้มันร่วงแล้วจ้ะ ใบไม้มันร่วง ภาพสั่นๆ นะ มือใหม่จ้ะ เอาโทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์เฮ็ดนี่ล่ะ กล้องโทรศัพท์ถ่ายมันก็สั่นๆ บ่แม่นมืออาชีพนะจ้ะ ทนดูไปก่อนเนอะ ชีวิตคนอยู่เมืองนอก ออสเตรเลียจ้ะ โอ้ย เว้ากับควัน ควันออกพุยๆ เลย อากาศเย็น ไอออกปาก ไอออกปาก สวัสดีจ้า มา เราจะมาตัดสะระแหน่เนาะ เมื่อวานตอนแลงอันแกงเขียวหวานจ้ะ แกงเขียวหวานไก่ กินกับข้าวแล้ว วันนี้เฮากะต้มขนมจีนจ้ะ มื้อนี้ต้มเส้นขนมเส้น ต้มเส้นขนมเส้นก็จะมากินกับแกงเขียวหวาน สะระแหน่ก็กำลังงามจ้า งามบ่ อู้ย อันนี้งามคัก อันนี้ใบใหญ่ๆ โอเคจ้ะ ขอเวลาตัดจักคราวก่อนเนาะ ก็จะ อุ้ย ตกใจนึกว่าหนอน <laughs> ย้านหนอน ย้านแมงบ่ง โอ้ย อันนี้ก็ร่วงดี ร่วงดี ร่วงดี กินผัก มักกินผักจ้ะ ตัดไปหลายๆ โลด ตัดไปหลายๆ เลย สะระแหน่ อันนี้ต้นนี้ก็มี นี่ สะระแหน่ นี่เลย นี่ อึดอึด สะระแหน่ สะระแหน่ อึบ บ่ตัดไปกินหนอนก็จิมากินนะจ๊ะ <laughs> บ่ฟ้าวตัดไปหนอนก็จิมากินของเฮาก่อนแล้วหนอนน่ะ นี่จ้ะสะระแหน่ สะระแหน่เฮาได้แล้ว เมื่อวานซื้ออันนี้แล้ว ซื้ออันถั่วงอก นี่แหละ บ่ฟ้าวตัดไปกิน เดี๋ยวก็อันหนอนก็จิมาแย่งเฮากินเนี่ย มาอัน ตัดผักชีลาว ที่แก่แล้ว อันนี้ผักชีลาวจ้ะ ได้กินแต่อันน้ำค้างแหละ อากาศหนาวเนาะ นี่ผักชีลาวจ้ะ เย็นหมดพุ่นใบมัน ดูหญ้าเป็นสีขาวๆ นี่ค่ะ โอ้ ดูต้นนี้ผักชีแข็งหมดแล้ว ผักที่ตายแต่ผักตาย เจออากาศหนาวทางนอก ก็เป็นอัน ความเย็น นี่ อันนี้ต้นนี้เห็นชัดค่ะ มื้อนี้อุณหภูมิ มื้อเช้านี้ต่ำสุด 2 องศาอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้อันติดลบ นี่ละ อากาศยามเช้า ยามเช้าก็จะเย็นๆ หญ้าก็ขาวหมดจ้ะ อากาศหนาวจ้ะ ไปล้างผัก นี่ แกงเขียวหวานเราอ๋อ น้ำหยดย้อย แกงเขียวหวานเราขนมจีนกะ อันนี้กะต้ม เส้นขนมจีนแล้วเด้อจ้ะ มาจ้า ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ หุ่นผักเฮา มีผักชีลาวพร้อมจ้ะ นี่เลย เมนูอาหาร ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่จ้าว่าเมื่อวานนี้ไปร้านเอเชียนได้ลำไยมาแพงคักค่ะ กิโลละ35เหรียญ พอหายอยาก เอามากิโลหนึ่งเมื่อวานนี้ มาจ้า มีพริกโดดพร้อม บ่มีบักเขือนะคะ เฮาบ่ได้ใส่บักเขือเฮาก็เฮ็ดเป็นแกงฝรั่งไปเนาะใส่อัน เขาเอิ้นว่าหน่วยหยังจำชื่อบ่ได้จ้ะ นี่เลยจ้า ขนมจีนเฮา ผักในสวน มา ลุยจ้า